สวัสดีครับ วันนี้พบกับ wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ wongautocar อยู่กับนี่เลย Toyota Alphard แล้วก็ Toyota Alphard Vellfire นั่นเองครับ เป็นครั้งแรกเรียกได้ว่าครั้งแรกก็ว่าได้นะครับ ที่ทาง Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยนำ Alphard เข้ามานะครับ ด้วยกันทั้งหมดถึง สาม รุ่นเลยนะครับ รุ่นที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็คือ Alphard สองจุดห้า HEV Luxury นั่นเองครับ แล้วก็จะมีตัวรองลงมาจะเป็น สองจุดห้า HEV Vellfire แล้วก็ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็น สองจุดห้า HEV นะครับ มันจะมีอะไรที่แตกต่างกันนะครับผม รวมทั้งเขาจะมีชุดแต่ง Modellista มาด้วยนะครับ มูลค่า หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับผมว่าแต่ละส่วนแต่ละรุ่นแต่ละโมเดลเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลย ดีไซน์ของตัวรถดูบึกบึนดูภูมิฐานเอามากๆแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นตัว Luxury นะครับ เพื่อนจะเห็นได้ว่าตัวกระจังหน้าของเขาเนี่ยมันจะมีความเงางามใหญ่โตนะครับ ตัดลูกเล่นด้วยชุดโครเมียมต่างๆนานาดูแผ่กระจายได้ดูสวยลงตัวมากจริงๆครับ แล้วก็โอ้โหมันเล่นกับไฟสวยมากเลยนะ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นสีเมทัลลิกครับ ปัดเงานะครับผมจะค่อนข้างแตกต่างกันกับตัว Vellfire นะ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูนะ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ลูกเล่นต่างๆ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไฟ Daytime Running Light แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้ครับเขาจะสวิฟกันกับไฟเลี้ยวนะครับ สวยงามมาก ไฟโปรเจคเตอร์ สาม ลูกนะครับ สอง ลูกนี้จะเป็นไฟหน้า แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟสูงนะฮะ แล้วก็พร้อมกับมี Follow Me Home ด้วยนะครับ เห็นตรงนี้ไหม เพื่อนๆจะได้ไฟ Cornering Light นะ เซ็นเซอร์ด้านข้าง หนึ่ง จุดนะครับ สอง จุด มีฝั่งละ สอง รวมเป็น สี่ เนาะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบองศาที่บิ้วมาเนียนตาแบบนี้เลยนะ แล้วก็โลโก้ Toyota ยุคใหม่นะครับ สีดำแบบนี้โลโก้ Alphard จะไม่มีแล้วนะฮะ ตรงแก้มด้านข้างนี้ครับ ชุดแต่งโครเมียมนะครับผมตัดกับสีดำ gloss แล้วก็ไฟตัดหมอกจะเป็นสีขาวนะครับ สเกิร์ตไม่มีนะครับ ถ้าอยากจะได้อาจจะต้องซื้อชุดแต่ง Modellista หรือซื้อรุ่น Vellfire นะครับ ถ้ารุ่น Vellfire เนี่ยเพื่อนจะได้สเกิร์ตที่เป็นสีโครเมียมสวยๆเลยนะ กระจกบานหน้า sizing ใหญ่มากนะครับ ผมมีตัวกล้องหรือระบบช่วย Toyota อยู่นะฮะ แล้วก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์ให้ด้วยนะ กระจกบานหน้าเนี่ยเพื่อนๆจะได้เป็นกระจก acoustic glass นะครับ กันลมกันเสียงได้ดีนะเนี่ยเดี๋ยวไว้มีโอกาสไปลองเราจะทดสอบกันให้ดูว่าเสียงและลมจะเป็นยังไงนะฮะ ยางนะครับหรือลายล้อแม็กเนี่ยถ้าเป็นตัว Vellfire หรือตัว Luxury นะครับเพื่อนๆจะได้ลายล้อแม็กแบบนี้นะ สีดำตัดกับตัวสีโครเมียมสวยๆนะครับ ยางได้เป็น Michelin Primacy เอส ยู วี Plus นะครับ ขนาด สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือเหมือนกันเลยนะฮะ สเกิร์ตด้านข้างเนี่ยมันจะมีการตัดลวดลายตรงด้านล่างตรงนั้นเห็นไหม อืม ดูสวยดีนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัว Vellfire เนี่ยจะเรียบๆไม่มีตัดนะ เออ มันจะสลับกันนะ Vellfire จะด้านหน้า Luxury จะด้านข้าง <laughs> ฮะ แล้วก็นี่ครับโลโก้ HEV นะครับ แล้วก็จะเป็นโลโก้ยุคใหม่ กระจกมองข้างด้านบนเป็นสีเดียวกันตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยว แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีตรงนี้น่าจะเป็นตัวไฟ Welcome Light นะฮะ แล้วก็จะมี Blind Spot มาให้นะครับ โอ้ยโลโก้ Alphard มาอยู่ตรงนี้โคตรสวยสวยมากนะ แต่ถ้าเป็น Vellfire นะครับก็จะเป็นอีกโลโก้หนึ่งเนาะ มือจับประตูเป็นโครเมียมครับ จะเป็น keyless ทั้งสองฝั่งนะครับล้วงปลดล็อกแล้วก็ touch มาล็อกนั่นเอง การเปิดปิดแบบออโต้ก็ยังคงมีให้อยู่นะครับทั้งสองฝั่งเลย หรือว่าเราถนัดดึงแบบนี้ก็ได้แล้วมันก็จะเลื่อนไปนะฮะ เดี๋ยวเราถอยมาให้ดูไกลๆกันว่าจะสวยงามขนาดไหนอึ๊บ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  ตัวรถยาว ห้า เมตรกว่านะ ฐานล้อ สามพัน มิลลิเมตรนะ โอ้โห นั่งสบายแน่นอนนะครับ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะ อืม แล้วให้ดู นี่ ให้ดูพี่โก้ทำไปด้วยนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ เป็นการปรับพับเบาะนะครับผม การปรับพับเบาะเนี่ยจะปรับได้เห็นไหมพับลงไปแบบนี้นะครับ เขาจะมีกลไกสลักอยู่ด้านหลังให้เรา งัดแล้วก็เป็นเบาะแขวนนะครับ เห็นไหม อืม แต่ว่าหัวหมอนอาจจะต้องพับหรือดึงออกนะครับ ถึงจะแขวนได้เนาะ จะเป็นเบาะแขวนทั้งสองตำแหน่งนะฮะ ทางด้านหลังก็จะเป็น ชุด ไฟท้ายนะครับ สวยงามมาก แบ่งเป็น layer แบบนี้จะแตกต่างกันกับตัว Vellfire นะครับ Vellfire มันจะเป็นเขี้ยวเขี้ยวเนาะ แต่เนี้ยผมว่าคนชอบตัวท็อปมากเลยนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะเป็น sequential นะครับ ไฟถอยหลังอะไรแบบนี้มาให้ เซ็นเซอร์ด้านหลังมี สี่ จุดนะครับโอ้โหด้านหลังโคตรสวยนะครับ แล้วก็การเปิดปิดของ Toyota Alphard รุ่นใหม่เนี่ย เพื่อนจะเห็นตรงนี้ครับ มันจะเป็นปุ่มกดเพื่อเปิดแล้วปุ่มกดเพื่อปิดจะมีให้ทั้งสองฝั่งนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปล้วงเปิดทางด้านหลัง ถ้าล้วงเปิดจากด้านหลังเนี่ย อาจจะเปิดแล้วมันไม่ขึ้นสุดครับ <laughs> มันเหมือนการเปิดแบบแมนนวลนะ แต่ถ้าเพื่อนกดจากข้างไฟท้ายเนี่ย ทำได้เลยแล้วเปิดปิดออโต้นะครับทำได้รวดเร็วมากๆ ให้ดูภายในของผู้นั่งตอนหน้าหรือผู้ขับขี่นะครับ แต่ละส่วนเนี่ยคือบิ้วหนังมาหมดเลยนะ นี่เห็นปะ บิ้วหนังมาหมดเลยนะ ตรงนี้คันนี้เนี่ยเขานำมาครับก็คือสีขาวจะให้เลือกภายในสีดำกับสีน้ำตาลนะครับ สวยงามมาก มันมีความเป็นเหมือนแบบ Lexus เหมือนกันนะ <laughs> ปุ่มออโต้นะครับ ปุ่มล็อก ปุ่มปรับกระจก แล้วก็ปุ่มปิดประตูมีให้นะครับ ปุ่มปรับเอนของเบาะผู้โดยสารออโต้ทั้งหมดมีมาให้นะครับ ปุ่ม set seat สามตำแหน่งเนาะ อืม งานดีแฮะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำที่วางของนะครับผมบิวด้านข้างมาเป็นสี ปัดเงาโครเมียมนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบเลยคือการดีไซน์ของประตูครับ ที่เขาจะทำด้านล่างเนี่ยค่อนข้าง protect กันกับการขึ้นลงรถครับทำให้เราหายห่วงเรื่องการเลอะ ได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าจะเป็นชุดมอเตอร์นะครับ ชุดแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ช่องระบายอากาศนะครับ เขาจะวางตำแหน่งผู้นั่งตอนหน้านะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าได้แบบนี้นะ แล้วก็ แป้นเบรกแป้นคันเร่งแบบนี้เลยครับ ที่เปิดกระโปรงหน้าจะอยู่ตรงนี้ เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ นี่ ปุ่มปิดประตูแบบรวดเร็ว <laughs> มีมาให้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ ช่องนี้เนี่ยจะเป็นถ้าเป็นของญี่ปุ่นนะครับ จะเป็นช่องเกี่ยวกับเสียบบัตรผ่าน ทางด่วนนะฮะ เบาะเบอะทำมาได้ดูเนียนตามากๆและสวยมากเลยนะ ที่เปิดแบบนี้เนี่ยเหมือน Lexus เลยนะ เห็นปะเปิดได้แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังจากเบาะ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผู้นั่งตอนหน้าเนาะ เออ จอเจออะไรเหมือน Lexus มากเลยนะฮะแล้วก็ปรับแอร์อะไรที่แท่นชาร์จ wireless ช่องชาร์จ ยู เอส บี หัวเกียร์ไม่เหมือน Lexus หมดเลยนะครับ อืม สวยงามมากนะครับ แล้วก็ระบบช่วยขับขี่มีแบบนี้นะครับ นี่เลย Alphard Vellfire นั่นเองครับผม เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่ค่อนข้างโดดเด่นครับ ที่แตกต่างเลยก็คือตัวกระจังหน้าจะเป็นแนวนอนแบบนี้เห็นไหมอ่า อันนี้ก็จะเป็นแตกต่างกับทั้งสองรุ่นนะ รวมทั้ง อ่าสเกิร์ตด้านล่างครับเพื่อนจะเห็นได้ว่าขอบต่างๆจะเป็นโครเมียมแบบนี้ ถ้าเป็นตัว Luxury จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเนาะ ไฟได้เหมือนกันครับ ก็ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์สามก้อนนะครับ ที่สองซ้ายจะเป็นไฟหน้าปกตินะครับผม แล้วก็ตรง ลูกใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นไฟสูงเนาะ แต่ด้านในโคมเนี่ย เห็นไหมทำมาเป็นบิวสีดำเงาแบบนี้เลยนะ แล้วก็เป็น pattern โครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับผม พร้อมกันกับเป็น Daytime Running Light นะ แต่ที่หายไปไม่เหมือนกันกับตัว Luxury ก็คือตรงนี้ครับ ที่เป็นไฟ Cornering Light จะไม่มีนะ จะมีเฉพาะตัว Luxury เท่านั้นนะครับ โลโก้สีดำ ยุคใหม่ของทาง Toyota เนาะ แล้วก็กล้องหน้าที่บิวมาเนียนมาก ส่วนต่างๆเนี่ยจะทำมาเป็นสีออกเหมือนเมทัลลิกสีดำเทานะฮะ แต่เป็นพลาสอ่าเป็นพลาสติกพ่นสีเนาะ อืม เนี่ยสเกิร์ตด้านล่างเงางาม สวยงามนะครับ เซ็นเซอร์นะครับผมจะมี หนึ่งจุด สอง จุดนะครับ ฝั่งละ สอง รวมเป็น สี่ แบบนี้เลยเนาะ ด้านบนมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ให้ครับผมพร้อมตัวระบบช่วยเหลือนะครับ ผู้ขับขี่มีมาให้เช่นเดียวกันนะ ด้านข้างนะครับ ให้ดูตรงนี้ก่อน พวกลายล้อก็จะเหมือนกันกับตัว Luxury นะ ก็เป็นสีโครเมียมตัดกับสีดำ gloss นะ แล้วก็ยางเป็นมิชลิน สอง สอง ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ตัวนี้จะได้ยางมาเป็น Primacy เอส ยู วี Plus เช่นเดียวกัน กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้ แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นไฟ อ่า Welcome Light เนาะ นี่ Blind Spot มีเช่นเดียวกันนะครับ เปิดประตูก็ล้วงปลดล็อกแล้วถัดปลดล็อกเช่นเดียวกัน แล้วก็ pattern โครเมียมที่เปิดประตูออโต้นะครับ นี่จะเขียนว่า Vellfire นะครับ ผมจะไม่เหมือนกับตัว Alphard นั่นเอง ใช้คิ้วโครเมียมสวยแบบนี้เลยนะ กรอบเฟรม ตัวรถก็จะคล้ายๆกันครับ เป็นโครเมียมตัดกับสีดำ gloss นะ แล้วก็ด้านล่างครับจะมีแบตเขียนว่า HEV แล้วก็เป็นโลโก้ยุคใหม่นะฮะ ด้านข้างสเกิร์ตค่อนข้างชิ้นใหญ่นะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเส้นสายของโครเมียมนั่นเองครับ เพราะว่าจะไปเล่นล้อกันอยู่ด้านบนแบบนี้เลย ยางหลังก็ sizing เดียวกันครับ ก็คือ สอง สอง ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเก้า แบบนี้เลยนะ อืม สวยงามมากนะฮะ นี่เห็นปะไฟเลี้ยวด้านหลังเป็น sequential นะครับผม แล้วก็ตาด้านหลังเนี่ยโคตรสวย แต่ว่าอาจจะแตกต่างกับตัว Luxury นะครับผม ก็คือตัว Luxury เนี่ยเขาจะแบ่งเป็น layer ตึ๊ดๆๆๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Vellfire มันเป็นเขี้ยวแบบนี้ สวยๆเลยนะ อืม แล้วก็อีกกิมมิคหนึ่งครับ ที่เหมือนกันเลยก็คือการเปิดฝาท้ายตรงนี้นะครับ จิ้มปุ๊บ นี่ โอ้โห เปิดปิดง่ายมากๆเลยครับ ทั้งผู้โดยสารนะครับ สามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและก็ขวาเช่นเดียวกัน ให้ดูภายในก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่นะครับ เบาะจะเป็นสีดำ คือถ้าเป็นตัวรถสีเทานะครับ เพื่อนๆจะได้เบาะสีดำแบบนี้เนาะ มีไฟส่องสว่างห้องโดยสารให้นะครับ ทั้งสองฝั่ง มีปุ่มปรับเลื่อนเบาะผู้โดยสารแถวสองมาให้นะครับ เออ แยกอิสระแบบนี้เลยนะ เอนหรือว่าเลื่อนหน้าถอยหลังนะครับ แล้วก็ด้านล่างมีอะไรบ้างไหม โอ้ มียางอะไหล่มาให้ครับ ก็ชุดปะยางอะไรพวกนี้นะฮะ อึ๊บ โอ้ แยกกันเลยนะครับ แม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับ แยกเป็นตึ๊ดๆๆแบบนี้เลยนะฮะ โอเค งานประตูด้านหลังเนี่ยก็จะมีปุ่มกดสองทีนะครับผม แล้วก็ปุ่มปิดแมนนวลแบบนี้นะฮะ ถ้าเรากดต้องกดสองครั้งเหรอ ถ้ากดครั้งเดียวล่ะ ไม่ลง ก็ต้องกดสองครั้ง อ่าไม่ลงครับ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีแบบง่ายกว่านั้นครับ เพื่อนๆไม่ต้องมานั่งยกแขนกดแบบนี้นะ ให้เพื่อนๆกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเพื่อเปิดแล้วก็เพื่อปิดนั่นเองฮะ เดี๋ยวผมจะยืนให้ดูว่าระดับการที่เรายืนแล้วเนี่ย ตัวมันจะสูงขนาดไหนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ ปึ๊บ โอเค นี่ อันนี้ก็เป็นระดับที่สูงที่สุดแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเหลือผมประมาณคืบหนึ่งนะครับ พอเปิดไปแล้วเนี่ยจะพอๆกับมิติของความสูงของตัวรถเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ต้องระวังนิดนึงครับ มันจะมีชุดแต่งที่เป็นสปอยเลอร์ด้านบนครับ ถ้าเราเปิดแล้วก็ไปจอดที่สูงๆอ่ะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันสูงประมาณเมตรเก้านะฮะ เพื่อนๆไปจอดอาคารที่มันแบบเตี้ยนิดนึงครับ เพดานเตี้ยนิดนึงเนี่ยต้องระวังตัวชุดแต่งด้านบนครับ ว่าเขาจะชนกับเพดานนั่นเองเนาะ เราลองปิดให้ดูนะฮะ กดปุ๊บ อืม เปิดปิดค่อนข้างเร็วครับ แล้วก็ทำงานได้ smooth แบบนี้เลยนะ โอ้โห ข้างหลังโคตรสวยเลย สวยมากๆนะฮะ ด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์ชิ้นใหญ่นะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ที่ปัดน้ำฝนด้านบน แล้วก็ shark fin มีมาให้นะครับ อ่า โอ้ เส้น นี่ Daytime นะครับที่เป็นไฟถอยหลังเนี่ยคือสวยงามมากๆวิ่งตอนคืนน่าจะโดดเด่นอยู่พอสมควรนะครับ โลโก้ด้านหลังก็จะเป็นแบบ HEV แล้วก็ยุคใหม่ของ Toyota นะ อี โฟร์ แบบนี้นะแล้วก็ เซ็นเซอร์ถอยนะครับหรือเซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ตำแหน่งด้วยกันก็คือจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดนะชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังใช้เส้นโครเมียมจะไม่เหมือนตัว Luxury นั่นเองโอ้ ด้านหลังโคตรเท่เท่มากๆเลยนะฮะด้านหลังตรงนี้ก็น่าจะติดทุกคันนะครับว่า Toyota Motor Thailand ถ้าเราสังเกตนะครับผมเพื่อนๆจะเห็นกล้องทางด้านหลังตรงนี้นะเขาทำหน้าที่เสมือนกระจกมองหลังนั่นเองครับมันจะเป็นจอนะครับสามารถสวิตช์ปรับเปิดปิดได้นะครับผมโดยก้านเหมือนกันกับกระจกตัดแสงนั่นเองแต่ทำหน้าที่เป็นกล้องมองหลังรถนะครับ โอ้เปิดได้ smooth แล้วก็บานใหญ่การขึ้นลงเนี่ยสบายหายห่วงแน่นอนนะฮะแต่ว่าถ้าตัวเบาะนะครับผมสามารถปรับได้จากทางด้านข้างตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม อาจจะต้องกดค้างนิดนึงนี่ นี่แบบนี้นะครับปรับเลื่อนหน้าถอยหลังแบบนี้ได้เลยปรับเอนได้หรือมันจะมีสวิตช์สองสวิตช์ครับเป็นการพับเบาะแบบรวดเร็วนะครับผมหัวหมอนเบาะมิกกี้เหมือนเดิมมีมาให้นะฮะแล้วก็นี่เห็นว่าเลื่อนแบบนี้ได้นะครับมันจะเป็นรางสไลด์อัตโนมัติสามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะเราเลื่อนได้โคตรเยอะการที่คนตอนหลังจะขึ้นไปเนี่ยก็เห็นป่ะ ง่ายมากๆไม่ไม่ไม่ต้องห่วงครับว่าการขึ้นลงผู้นั่งแถวสามเนี่ยจะทำไม่ได้ทำได้ง่ายเช่นเดิมนะฮะ อืมแต่ว่าการกดเนี่ยอาจจะต้องกดแมนนวลค้างไว้แบบนี้นะ อืม อ่า ถ้ากดปุ่มบนนะครับเขาก็จะปุ๊บเปิดอัตโนมัติให้เราแล้วก็เลื่อนไปเยอะที่สุดแบบนี้นะครับผมขึ้นไปนั่งให้ดู อึ๊บ โอ้โห เดี๋ยวนะขอปรับมุมกล้องก่อน เบาะแบบนี้ โคตรฟินฟินมากๆนะฮะแล้วก็ เขาจะมีตัว iPad ครับที่กดปุ๊บแล้วก็จะเด้งขึ้นมาแล้วเราสามารถปรับการตั้งค่าได้ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงภูมิอากาศไฟเฉดสีด้านบนนะครับเขาจะมีเฉดตัวที่เป็น Ambient Light ด้านบนให้แล้วก็หรือตัวเบาะ <laughs> อันนี้ดีมากๆนะครับเราสามารถตรงนี้ได้เลยโดยที่เพื่อนๆแบบไม่ต้องมานั่งกดจิ้มให้มันลำบากนะอืมมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่เห็นปะกดปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนเอา ตัวระบบแอร์มีตรงนี้ให้มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ให้มีที่วางของให้นะครับ แล้วก็นี่มีตู้ด้านหลังไว้ใส่ของให้แบบนี้เนาะแล้วก็ที่วางเท้านะครับแต่ว่าตัวที่วางเท้าเนี่ยอาจจะต้องติดนิดนึงตรงที่ว่าแบตเตอรี่จะวางอยู่ผู้โดยสารตอนหน้านะครับหรือผู้ขับขี่นั่นเองนะฮะหัวด้านบนเป็นไงการปรับระบบแอร์ถ้าเราอยากเล่นก็ปรับทางด้านบนได้จะแยกแอร์อุณหภูมิซ้ายขวานะครับแล้วก็พัดลมเนี่ยยังเป็นพัดลมรวมอยู่นะครับ กดเปิดปิดไฟ dim ไฟได้นะครับตรงนี้แล้วก็ช่องแอร์นะฮะแล้วตรงนี้จะมีไฟอ่านหนังสือปรับระดับได้กดเปิดแบบนี้เห็นไหมสว่างโล่เลยนะครับแล้วก็กดปิดตัวประตูจากตรงนี้ได้นะครับผม ปิดรูปเฉดได้แยกซ้ายขวานะครับผมเขาจะแบ่งเป็นแบบทางด้านซ้ายก็เฉดหนึ่งทางด้านขวาก็เฉดหนึ่งนะฮะ เห็นไหม แค่นี้เองง่ายมากๆนะครับแล้วก็ปุ่มปิดประตูเนี่ยจะแยกซ้ายและแยกขวานะครับมีปุ่มโอ้กดอีกทีหนึ่งคือสว่างมากๆแบบนี้เลยนะเออ แล้วก็ทางด้านข้างของตัวเบาะครับเขาจะมีการเป่าลมร้อนลมเย็นมาให้ด้วยนะครับแยกทั้งสองอย่างเลยนะสามารถปรับได้ถึงสามระดับนะครับแล้วก็ปรับแยกได้อีกครับเขาจะเป็นสรีระของตัวเบาะนะฮะส่วนบนแบบนี้นะฮะ ส่วนก้นนี่เลื่อนหน้าถอยหลังแบบนี้นะครับหรือสามารถปรับที่รองน่องได้ด้วยนะอ่าเนี่ยคือปรับแยกหมดเลยนะครับสบายมากๆแล้วหัวหมอนบิกกี้เขาโอ้โหโคตรฟินแล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับเขามีจอมาให้ด้วยนะครับที่รองรับการเสียบสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะเพื่อเราดูฟังเพลงคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยจะได้นั่งแบบสบายแบบนี้เลยตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วให้นะครับผมมีทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้นั่งตอนหน้านะแล้วก็มี Head Up Display ให้ด้วยที่เพื่อนๆสังเกตตรงพวงมาลัยเนี่ยถ้าเราทัชสกรีนนะครับมันจะเป็นการมองจอแบบชัดๆเลยนะผมเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆดูไกลเนี่ยเห็นปะ เออมันจะเป็นแอนิเมชันขึ้นนะครับเหมือนกับใน Lexus เลยนะครับซ้ายจะเป็น Entertainment นะครับกดปุ่มข้างล่างมันจะเป็นการสวิปหน้าจอแบบนี้นะแล้วก็ขวาครับจะเป็นเกี่ยวกับระบบ อ่า Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist นะครับรวมทั้ง Head Up Display สามารถปรับสูงต่ำได้นี่ก็เป็นกล้องที่ผมบอกครับเสมือนดูจากด้านหลังได้เลยนะครับที่เราจะเห็น <laughs> เห็นนะเห็นคนอยู่ทางด้านหลังนะครับโดยที่เราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะครับเหมือนกับใน Lexus เลยนะแล้วก็เราสามารถ setting ค่าต่างๆได้แบบนี้เลยทางด้านบนมีที่ วางแว่นครับผมแล้วก็ปรับเปิดตัวรถนะครับปรับเฉดรูปได้เหมือนกับผู้นั่งตอนหลังเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ มีไฟให้มีกระจกให้นะครับ pattern ด้านในเนี่ยทำได้หรูหรามากเลยนะมันจะเป็น เหมือนคล้ายๆหนังกลับครับเหมือนกับอืมผิวสัมผัสดีมากๆเลยลำโพงได้เป็น เจ บี แอล นะครับผมก็มาถึงตัวเริ่มต้นนะครับคือ สองจุดห้า HEV นั่นเองตัวกระจังหน้าจะเหมือนกับตัว Luxury นะแล้วก็ pattern อะไรจะเหมือนๆกันนะครับไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะแล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential แบบนี้สวยๆเลยนะครับพวกจุดอื่นๆเนี่ยเรียกได้ว่าดูแทบไม่ออกนะว่ามันต่างกับตัว Luxury อย่างไรบ้างกล้องสามร้อยหกสิบองศามีเหมือนกันแล้วก็ชุดแต่งเอยอะไรเอยเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าสังเกตง่ายสุดเลยคือตัวลายล้อแม็กครับถ้าตัวเริ่มต้นจะได้ลายล้อแม็กแบบนี้นะแล้วก็ยางจะเป็นยางโตโยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว สองสองห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แบบนี้เลยนะถ้าเป็นรุ่น Vellfire กับรุ่น Alphard นะครับจะได้ยางขนาด สิบเก้า นิ้วนั่นเองเซ็นเซอร์ด้านหลังเนี่ยมี สี่ จุดครับผมแล้วก็ ชุดแต่งเอยอะไรเอยเหมือนกันหมดแบบนี้นะอ่า โอเคเราเปิดให้ดูกันว่าเป็นยังไงปึ๊บ อืมเปิดง่ายครับมีทั้งซ้ายและขวาเหมือนกันหมดเลย นะครับ นี่ สวยงามครับ แล้วก็ปุ่มปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอื้อมอ่ะ กดด้านข้างของตัวรถก็ได้มีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับ การเปิดค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับ ตัวเบาะจะเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับได้ครับ สามารถมีสลักเปิดแล้วก็พับแขวน แต่ว่าการที่เพื่อนๆจะแขวนอาจจะต้องถอดหัวหมอนตรงกลางนะครับ ไม่งั้นมันจะติดนะ <laughs> เป็นเบาะแขวนทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เขาจะมีสลักอยู่ทางด้านล่างนะครับ จะเป็นสลักตรงนี้จะเป็นสลักที่เลื่อนหน้าถอยหลังครับ กดปุ๊บ แล้วก็เลื่อนหน้าปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกสลักหนึ่งจะเป็นสลักเพื่อพับเบาะนี่เพื่อนๆจะเห็นไหมเขาจะแยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว ที่กดเพื่อปรับเบาะผู้นั่งตอนสองมีให้ตรงโครงเสาทางด้านหลังด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมมาพับให้ดูกันนะครับผมว่าตัวเบาะจะพับยังไงเนาะ ก่อนอื่นเลยถ้าเราพับผู้นั่งตอนซ้ายเนี่ยเราต้องเอาหัวหมอนออกก่อนแบบนี้นะ <laughs> ไม่งั้นอาจจะพับยากนะฮะ แล้วก็ถ้าตัวเบาะเนี่ยเลื่อนไปเยอะครับ อาจจะพับไม่ได้ทันทีนะ ให้เราเลื่อนเบาะกลับมาตำแหน่งที่เขามีลูกศรครับ ก็คือมันจะเป็นขีดทางด้านล่างนะ แล้วเราก็ถึงจะพับเบาะได้นะฮะ สลักตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหม เราก็ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยยังคงเป็นเบาะแขวนอยู่นะฮะ นี่ เป็นเสียบ แบบนี้เลย อึ๊บ นี่ เป็นเบาะแขวนที่เสียบอาจจะดูไม่ยากนะ <laughs> นี่เห็นป่ะ ภายในนะครับ จะเป็นสีออกมอคค่าแบบนี้นะ แล้วก็ทำมาได้ดี แต่ว่าตัดกับตัวเบาะครับ ตัวเบาะจะเป็นสี ครีมสวยๆแบบนี้เลยนะ มีเฉดเหมือนกันนะ ปรับนู่นปรับนี่ได้เหมือนกันหมดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ นี่เห็นปะ หัวเกียร์ แท่นชาร์จ wireless มีให้เหมือนกันหมดเลย จอ sizing ใหญ่นะครับ ปรับเหมือน Lexus มากๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการ touch screen เพราะว่ามี Head Up Display ให้เหมือนกันหมด แล้วก็กระจกที่เราบอกกล้องมองหลังครับ ก็คือถ้าเราพับลงไปอย่างนี้ มันเป็นการดูทางด้านหลังนั่นเองครับ แทนการมองเห็นที่ยากลำบากนะ เพราะว่าตัวรถ sizing ค่อนข้างยาวมากๆเลยนะ อืม สวยนะ เป็นสีน้ำตาลนะครับผม ตัดกับดำ อืม สวยมากๆเลย หุ้มหนังมาแบบนี้นะ ปุ่มสตาร์ทรถจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวพวงมาลัยเนี่ย กับตัวเบาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหม จะเป็น Welcome Seat ให้ด้วยนะ อ่า ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวจอครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตจาก Toyota Altis นะครับ ที่เป็นตัว จี อาร์ นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย อันนี้มันจะมาพร้อมชุดแต่ง Modellista นะครับ ถามว่าราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่าง แล้วก็ทำให้ตัวรถดูดียิ่งขึ้นเนี่ย เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ เริ่มกันที่ดีไซน์กระจังหน้าของตัวรถนะครับ ผมจะเห็นได้ว่าพอมันเป็น Luxury เนี่ย เขาก็จะเน้นความเป็นโครเมียมเป็นหลักครับ นี่แต่ละส่วนคือแบบโอ้โหโคตรใหญ่ แล้วก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูหรูหรามากๆเลยนะ ชิ้นส่วนด้านหน้าเนี่ยคือเต็มแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นด้านล่างจะเป็นตัวสเกิร์ตด้านหน้าครับ นี่จะมีโลโก้ Modellista ตรงนี้นะครับ อืม มันทำให้ตัวรถทั้งคันเนี่ยดูเต็มมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมถอยมาให้ดูไกลๆ เห็นไหม คือชุดแต่ง Modellista เนี่ยก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้าง แล้วก็ซ้ายขวานะครับผม แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังมันแบบ โอ้โห สวยงามมากๆแบบนี้เลยนะ โอ้โห มันทำให้ตัวรถมันดูเต็มและดูบุกบืนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเส้นของตัว Modellista บอกแบบนี้เลย Modellista Exclusive Lounge นะฮะ นี่ แล้วก็จะมีแบบเขียนตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยก็จะไม่มีคำตรงนี้ออกมานะฮะ สเกิร์ตด้านหลังใหญ่โตและดูเต็ม ด้านหลังมันจะค่อนข้างดูเหลี่ยมกว่าปกติแบบนี้เลยนะ สีของตัวรถนะครับผมมีด้วยกันทั้งหมด สาม สี มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีเทานั่นเองครับ ส่วนภายในของตัวรถนะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีเช่นเดียวกัน เป็นสี ขาวออกครีมครีมนะครับผม แล้วก็สีดำ แล้วก็สี Sunset Brown นั่นเอง